วันนี้หน่อยคว้าเหรียญทองแดงตอนแรกออกสตาร์ทไม่ค่อยดี แล้วก็มาพอผ่านครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้าง
เออหนูเป็น หนูสองคนเป็นประเภทที่ออกไม่ดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าจะได้ช่วงหลังมากกว่า แต่ช่วงหลังรอบนี้ก็ <laughs> หนักอยู่ค่ะ เหมือนว่าออกมาเอ่อ หนัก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 ไปหน่อยหรืออาจจะมีแรงกดดันหรืออะไรสักอย่าง สองร้อยสุดท้ายมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ แข็งนิดนึงอะค่ะแบบ ไม่ smooth เท่าที่ควร
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้เหรียญทองแดงเนี่ย
ดีใจค่ะ ดีใจมาก เพราะว่าเหรียญทองแดง แรกในเอเชียนเกมของหนูเหมือนกัน เพราะรอบที่แล้วหนู แข่งเราได้ที่เจ็ด รอบนี้ก็เลยดีใจมากๆ
น้องเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นเอเชียนเกมครั้งแรกแล้วก็พายครั้งแรกก็ได้เหรียญหนูก็ดีใจมาก
ยังเหลือการแข่งขันอะไรอีกบ้างเราสองคนเอาน้องก่อน
หนูเหลือ ซี ทู สองร้อยเมตรค่ะพรุ่งนี้
ครับ
นี่หนูเรือเดียวค่ะ
เรา เดี๋ยว
สองร้อยค่ะ
ตั้งเป้ายังไงบ้างกับประเภทเดียวที่เหลือ
ก็อยากเข้าหนึ่งในสามค่ะ
อยากนำเหรียญทองแดงที่เราได้ครั้งแรกในไปฝากใครที่บ้านไหมครับ พูดได้เลยครับ
ทุกคนเลยค่ะ พ่อแม่ครอบครัวแล้วก็ โค้ชผู้ที่คอยอยู่เบื้องหลังหรือคอยแบบ คอยให้ความรู้มาค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ